เราจะเอาชีวิตรอดได้ไหมนะครับทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่บนบล็อกเพียงแค่หนึ่งบล็อกแต่บล็อกนี้นั้นเป็นบล็อกลาวาด้วยในคลิปนี้นะครับเราเอาตัวรอดจากโลกที่มีแต่ลาวาโดยที่มีแค่หนึ่งบล็อกให้ได้ภารกิจของเราคือการฆ่ามังกร Ender Dragon ลาวาให้เสร็จสิ้นคลิปนี้เป็นไงไปดูกันเลยครับผมไปอย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแค่เปิดตัวมากูก็เจ็บแล้วอ่ะสวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมของ จะตายแล้วไหมล่ะ วันนี้อยู่ในเกมของไม เอาใหม่โอเคในวันนี้ เราอยู่กันในเกม Minecraft ซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำการอยู่ในเพียงแค่บล็อกบล็อกเดียวซึ่งเจ้าบล็อกนี้มันคือบล็อกลาวาปลอมทุกคนอาจจะเห็นว่ามันคือบล็อกลาวาแต่ความเป็นจริงถ้าเกิดเรากด เอฟ สาม ดูนะครับมันจะมีเขียนไว้ว่าบล็อกนี่คือบล็อกอะไรนี่เมื่อเราเมื่อเราทำการมองไปทางขวามันจะเขียนว่า tin glass เจ้านี่คือบล็อก tin glass ที่ดันมี damage ขึ้นมาเหมือนลาวาโอเคครับซึ่งวันนี้เราทำการเอาชีวิตรอดหนึ่งบล็อกกันนะครับซึ่งจะมีบล็อกลาวาโผล่เข้ามานะครับทุกคนซึ่งภารกิจของเรามึงนี่ก็ทำกูเจ็บจังเลยแม่โอเคครับผมซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือการที่ว่าเราไปที่จะต้องไปบุกปราสาทลาวานู้นแล้วไปฆ่าพวก Wither หน้าโง่ตรงนั้นแล้วก็จบเกมกันได้โอเคไปกันดีกว่าทุกคนถ้าเกิดเราพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ถือว่าเริ่มได้เวลาเริ่มกันแล้วเรื่องงามยามดีเราจะเริ่มผมจะไม่เอาไอ้บล็อกลาวาโง่นี่แล้วทำไมผมไม่ทำเป็นบล็อก plank ก่อน เอ้ยบางทีผมก็งงตัวเองนะว่าผมเป็นอะไรคุณเป็นโง่หรือเป็นโง่วะเนี่ยช่างมันเถอะเอาล่ะมาครับถึงเวลาที่เราเป็นที่ ผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วโอเคครับซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมมีทุกคนรู้ๆกันนะครับก็คือว้าวมี lava shield แมงม็อบเบิร์ดโอเคภารกิจของเราในวันนี้นะครับก็คือว่าเราไปจะต้องต่อพวกนี้ไปก่อนนะครับก็คือต่อไปเรื่อยๆก่อนได้ขยายเกาะให้มันใหญ่ก่อนนะครับผมอันนี้คือภารกิจแรกที่เราควรจะทำเลยนะครับก่อนที่จะทำอะไรอย่างอื่นนะฮะต่อขยายเกาะก่อนผมจะไม่เอาบล็อกนี้ต่อแน่นอนนี่กะกะไร้สาระนิบชิต โอเคเรามาทำการทุบเรื่อยๆนะครับเอาล่ะไปบุกฝั่งนั้นก่อนดีกว่าน่าจะดูสิวิไลแล้วก็มีความสบาย สบายอกสบายใจสบายหลายอย่าง ใช่ เราจะไปทางนั้นก่อนนั่นคือสิ่งที่ผมคิดไว้แล้วผมคิดว่ามันดีโอเคเฮ้ยผมได้นี่มาด้วยว่ะดาบลาวาครับถ้าเกิดเราตีม็อบม็อบจะทำการถูกเผาเจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋วโอเคแล้วผมได้อะไรเนี่ย lava rod สามารถที่จะ craft อุปกรณ์ลาวาได้ว้าวเดี๋ยวผมขอลองหน่อยสิถ้าเกิดเอา lava rod แล้วก็ลาวานี่มาผมว่านี่ไงทำดาบลาวาได้โอเคสรุปก็คือเราสามารถที่จะทำ lava rod ได้นะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ทำอุปกรณ์ลาวามานี่ที่ขุดลาวาทำให้ขุดได้ไวขึ้นกว่าเดิมเค ดูดิทุกคนผมสามารถที่จะขุดแบบโคตรไว ดูดิน้องๆขุดแบบความลึกแสงสุดๆนะครับจังหวะนี้ว้าวว้าวโอเคมีสูตรอัพด้วยว่ะว่าผมน่าจะทำอุปกรณ์ลาวาที่แบบว่าเป็นพวกชุดเกราะได้หรือเปล่ามาดูกันชุดเกราะทำไม่ได้นุบกาก แล้วมันรับเอ้ยเดี๋ยวนั้นเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนผมทำอะไรได้สักอย่างนึง อะไรเนี่ย lava ingot นี่ไงผมเจอแล้วผมทำได้จริงๆด้วย lava ingot ครับก็คือว่าเราน่าจะเอาเจ้า lava ingot มาทำเป็นชุดเกราะได้นะครับจากที่ผมคิดไว้นี่ไงทุกคนชุดเกราะลาวาเมื่อใส่แล้วจะป้องกันจะมี fire resist ใส่ไง โอเคใส่แล้วจะมี fire resistance ให้กับเราเจ๋งแจ๋วนี่แหละที่ผมต้องการอันดับหนึ่งหนึ่ง โอเคครับเพราะฉะนั้นเราทำการขุดลาวาเพิ่มไปเรื่อยดีกว่าผมจะได้บล็อกลาวาตามที่ผมต้องการมานะครับผม
A few moments later.
โอเคว่าผมได้ของสำคัญมาเกือบหมดแล้วทำการขุดเพิ่มดีกว่าครับ ขุดเพิ่มไปทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยอย่าไปคิดมากนะนี่แหละผมว่าขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆผมก็ได้ของดีๆมาเอง ดีหรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจด้วยโอเคเดี๋ยวผมทำการค่อยต่อไปดีกว่าเพื่อไปดูพีระมิดนะครับว่าพีระมิดตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้างต่อทีละนิดต่อ คือกว่าจะได้บล็อกมาเนี่ยบล็อกแต่ละอันเนี่ยกว่าจะได้มาคือมันยากอยู่นะ ไม่ได้ง่ายๆนะ โอเคไปขุดกันต่อผมได้นี่มาด้วยว่ะ netherite pickaxe น่าจะเอาไว้ขุดได้สิ่งที่ดีกว่าไอ้นี่ได้ดีกว่าไอ้เจ้า pickaxe ตัวเนี้ย แต่ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ใช้ pickaxe นี้ขุดไปก่อนแล้วกันโอเคว่าได้ต่อใกล้ถึงไอ้เจ้าตรงจุดนั้นแล้วนะครับจุดที่เป็นปราสาทโอเคเดี๋ยวผมจะค่อยๆต่อไปทีละนิดแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้บล็อกผมน่าจะใกล้ถึงแบบใกล้ถึงจริงๆแล้วเนี่ยเพราะอุปกรณ์ผมนี่คือแบบเยอะมากผมกินต่อนี่เปลี่ยนเป็น oak plank แล้วก็ต่อไปต่อหนึ่งสองสามสี่สวยดิ สวยดีวะ โอเค smooth stone end stone โอเค crack stone brick ต่ออีกโอเคครับแล้วต่อใกล้ถึงแล้วเราต่อใกล้ถึงแล้วภารกิจของเราใกล้จะเสร็จสิ้นหนึ่งภารกิจแล้วไปขุดของเพิ่มแป๊บโอเคของน่าจะโอเคแล้วล่ะตอนนี้ผมก็มีเจ้าสิ่งนี้มาเยอะมากนะครับเป็นเจ้าตัวโอ้ลืมไปมันค้าไม่ได้ของมันเต็มอยู่เอาละอะไรที่ผมอย่างที่ผมบอกว่าอะไรที่ผมไม่ได้ใช้ตอนนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนตอนนี้ผมได้มี beehive นะครับหรือว่ารังผึ้งนะครับในการต่อเพิ่ม beehive ต่อไปลูกจุ๊บ นี่ dead tube orange chuckle โอเคเราต่อใกล้ถึงกันแล้ว blue concrete โอเคครับเดี๋ยวลองลงมาข้างล่างนี่กันดีกว่าน่าจะไม่เจ็บแต่รู้สึกว่าข้างล่างนี่น่าจะมีผมรู้สึกว่าเลยว่าข้างล่างนี่มันต้องมีอะไรที่แบบว่าไม่ชอบมาพากลที่จะมากระซวกไส้ผมได้แน่ๆเพราะผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ ดูไม่ชอบมาพากลว่ะ มันดูแบบแปลกๆเสียงมันดูแบบเหมือนพร้อมจะฆ่าผมได้เสมอ แต่ไม่น่าใช่หรอกมั้งทุกอย่างน่าใจดีกับผมอยู่ โอเคอยากรู้ก็ลองลงไปดูข้างล่างกันดูครับว่าข้างล่างมีอะไร อันนี้ขุดมาได้วะได้ lava rod มาวะอ๋อพวกนี้ขุดแล้วมันจะได้แบบสุ่มเหมือนกันโอเคข้างล่างตรงนู้นเป๊ะ กูนึกว่ามึงใจดีสุดท้ายมึงเหมือนกันโอเคไม่เป็นไร เราจะค่อยๆลงกันไปนะครับว้าวว้าววันนี้พวกอันนี้คือลาวากาศนะครับป้องกันโอเคผมข้ามมาได้สวยกระจอกเมื่อแค่ wither skeleton โง่ๆนะอย่าไปคิดมากโอ้เลย เอ้าเยอะไปเปล่า อ๋อมันไม่ตีผมอ๋อน่ารักจังเลย อ๋อถ้าเกิดแกไม่ตีฉันขอฆ่าพวกแกแล้วกันนะ เอาไรหนูถ้าแกไม่ตีฉันถึงเวลาตายของพวกแกแล้ว มันอาจจะไม่ตีมหาเทพแบบผมผมนี่มันแอดมินจริงๆก็คือแบบว่าถ้าเกิดสมมติมันอยู่เนี่ยตอนนี้มันจะนับเป็นหนึ่งบล็อกใช่ไหมทุกคนซึ่งตอนนี้ก็คือมันเหมือนว่ามันอะให้ feel แบบมองไม่เห็นผมเลยเพราะว่ามันไม่กล้าเดินผ่าน carpet ผมเพราะมันนับเป็นหนึ่งบล็อกเอาล่ะพวกแกทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมบอกเลยนี่แหละเขาเรียกว่าอัจฉริยะในการเล่น Minecraft สมมติผมเป็นอัจฉริยะโอเคลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับข้างล่างนี่ดูไม่ไม่น่าปลอดภัยเท่าไหร่แต่อยากลงอะอยากรู้ว่าข้างล่างมีอะไรกินอาหารให้ครบถ้วนก่อน มึงระเบิดได้ไงโอเคลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับข้างล่างนี่ โอเคถึงเวลาต่อไปฝั่งนู้นแล้วนะครับในเมื่อฝั่งนี้เราต่อไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมต่อไปก็กลายเป็นโกโก้ครันช์ระเบิดตุ้มตามเป็น โกโก้ครันช์ไปแล้วโอเคครับตอนนี้เราจะมี lava block อยู่หกอันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเริ่มทำอุปกรณ์สิ่งที่เรียกว่าอุปกรณ์ลาวาขั้นเจ๋งได้แล้วนะครับนั่นก็คือเป็นพวกชุดเกราะนะครับทุกคนวันเราจะลองทำการสร้างชุดเกราะกันดูดีกว่านะครับนี่ชุดเกราะลาวาต่อไปรองเท้าลาวาดีกว่ารองเท้าลาวา ใส่แล้วน่าจะเทพขึ้นคือใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเพิ่มเกราะอะไรให้ผมเลยสักนิดเดียวนะ ช่างมันเถอะน่าจะดูน่าจะเท่อยู่แหละนะมันก็ค่อนข้างจะโหดอยู่แหละโอเคในเมื่อมันไม่เพิ่มเกราะให้ผมแต่อย่างน้อยผมก็ ดูเท่ดูมีแสงไฟมีออร่าโผล่มาในตัวโอเคครับผมว่าไม่นั่งขุดเกาะในนี้ดีกว่าเนี่ยก็ดูดูแบบดูได้ของเยอะกว่าที่ผมจะไปขุดนะตรงนั้นโง่ๆ โอ้รู้สึกว่าไอ้พวกนี้ถ้าเกิดสมมติเดินมาเหยียบลาวาคือจะติดไฟเผาเลยนะครับทุกคน หรือว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้เรานี่คือเหมือนโดนเผาไปด้วยโอเคสมมติเชยที่เรานี่ไงเห็นปะถ้าเกิดอยู่ใกล้เราเนี่ยมันจะมีออร่าไฟอยู่ไว้ทุกคนแล้วมันแบบจะโดนเผาไป นี่ผมสมแล้วเชียวที่ผมมันโหดขนาดนี้โอเคครับนั่งขุดพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับอะไรที่มันจำเป็นก็ใช้นะครับอะไรที่มันจำเป็นเราก็จะเก็บไว้ โอเคตอนนี้ผมว่าของผมอะในการต่อน่าจะเพียงพอแล้วอะเดี๋ยวเราทำการไปกันดีกว่าครับเพื่อไปทำการต่อและไปบุกปราสาทตรงนู้นเราจะได้จบแมปนี้กันแน่ ภูมิใจจริงๆเลย น้ำตาจะไหล โอเคครับตอนนี้เราต่อน่าจะใกล้ถึงกันแล้วนะครับน้อนๆซึ่งตอนนี้หนึ่ง สอง สามโอเคใกล้ถึงแล้วเราจะใกล้ถึงจุดนั้นแล้วไปโอ้กว่าจะหาได้แต่ละบล็อกมันคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่ผมจะเอาบล็อกลาวาต่อให้ทุกคนดูด้วยเพราะผมว่าว่าผมรวยลาวาแค่ไหนตอนนี้อืมโอเคลง ยาฮูกระโดดมาแบบโคตรเท่แล้วก็กินอาหารชิ้นหนึ่งโอเคครับตอนนี้เราถึงเวลาที่เราต้องทำการตีกับพวกกระจอกพวกนี้แล้วมาจะฆ่ามันให้หมดทุกตัวมันไม่ตีผมว่ะทุกคนเป็นเรื่องที่ดี เออว่ะไม่ตีน่ารักจริงๆเลย แล้วก็ถึงเวลาตายซะอ๋อถ้าเกิดไม่ตีกันก็ถึงเวลาตายทำไมไม่ตีผมวะน่ารักจริงๆไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมันถึงไม่ตีผมเออน่ารักอย่างนี้ชอบเลยตาย โอเคเปิดมาอู้มีบล็อกลาวมีแอปเปิลลาวาด้วย magic lava ก็คือสามารถที่จะพาเราไป lava End ได้อย่าบอกว่ามีจุดจบด้วยแหละ ให้มันได้อย่างนี้สิวะถ้าเกิดมันมีจุดจบแล้วก็นะ โอเคครับเราก็ฆ่าพวกนี้ทิ้งให้หมดซะ นี่ไงกระจอกโอเคมาชั้นล่างสุดก็ไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างมันปกติหมด แต่ผมขอฆ่าพวกลาวากาให้ตายหมดดีกว่าเพราะผมไม่ชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่ โอเคเขาบอกว่าถ้าเกิดเรา shift click เนี่ยมันจะทำพาเราไปที่ teleport ไปอยู่สู่จุด End ลาวา End The End งั้นเหรอโว้ The End ลาวา ก็คือมีแต่ลาวาแบบลาวาเลยต้องฆ่าด้วยแต่ก้อนลาวางั้นเหรอ กระจอกนะ ไปจัดการกับมัน โอเคตอนนี้เราทำการค่อยต่อกันไปดีกว่าอ้าวเชี่ยอีกแล้วไม่เป็นไรผมสามารถ warp กลับได้แน่ฉลาดจริงๆเลย ฮึบโอเค เท่านี้แหละ ผมว่าเราน่าจะทำการต่อไปเพื่อจัดการมันได้แล้วล่ะโอเคผมไม่รู้ผมจะโดดขึ้นไหม ว้าวโดดขึ้นเจ๋งทำไม่ได้อย่างนี้สิวะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการโดดขึ้นมาแล้วเอาละเออ ค่อยๆค่อยๆหอบร่างกายอันเหนื่อยล้าไปเพื่อจะฆ่ามังกรเอาล่ะถึงเวลาไปตบมังกรกันแล้วล่ะนะ มังกรนั่งกรกระตายแน่รอบนี้เออ โอเคต้องค่อยๆมาเนี่ยโอเคผมไม่รู้ว่าแอปเปิลทองเนี่ยถ้ากินแล้วมันจะได้ buff อะไรมา buff ว้าว buff โคตรตึง ดูหัวใจดิโอเคผมแค่ต้องมาลองนี้แล้วก็ฆ่าเจ้ามังกรหน้าโง่นั่นสินะ เอาล่ะบินลงมาแล้วถึงเวลาแล้วไอ้มังกรหน้าโง่แกตายแน่รอบนี้ โอ้เวน ไอ้เวนเดี๋ยวมันอาจตีผมกระเด็นออกไปข้างนอกกันเหรอ โอ้ยเอ้ย ตีโอเคมันใกล้ตายอยู่อีกสักสองทีแน่ตาย อืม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 โอ้โห ดูมันมันสะบัดผมมาสะบัดโคตรไกลไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบินไปต่อรอบสุดท้ายแล้วถ้ามันลงมารอบนี้ตายแน่นอน เอาละเจ้ามังกร จบสักที ตีอย่างยากโอเคตีอย่างนี้ก็ได้โอ้ง ฟรีดีเอ็น ธรรมดาครับนั่นนอนนะ ในที่สุดเราก็จบโลกมังกรกันแล้วกลับมาสู่โลกของเรา กับ ซากปรักหักพัง โอเคก็คลิปในวันนี้จบไปแค่นี้ก่อนนะครับก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับในการเอาชีวิตรอดโลกลาวาหนึ่งบล็อกสำหรับวันนี้เจอกัน bye แล้วคุณอย่าลืมคอมเมนต์นะครับสำหรับคำถามท้ายคลิปผมจะกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์นะครับผมถ้าสมมติว่าคุณต้องเอาชีวิตรอดบนโลกที่มีแต่ลาวาคุณจะทำยังไงเจอกันครับ bye กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะนี่ผมขอเลย ช่วงนี้แบบดูตกมานะมันเป็นการเร่ง Analytics YouTube ขอบคุณมากครับ bye